ครับสวัสดีครับสวัสดีหุ้นส่วนช่องตามดูวัวแล้วก็ แฟนๆช่อง YouTube ทุกท่านนะครับที่ติดตามช่องตามดูวัวนะครับวันนี้ผมนะครับว่างจากการทำงาน นะครับก็เลยคิดถึงนะครับ วัวทั้งสี่ตัวนี้ก็เลยแวะมานะครับมาดู วัวที่เลี้ยงไว้นะครับกำลังกินหญ้านะครับ อ่ะเดี๋ยวเราตามไปดูกันเลยนะครับ อันนี้ครับวันนี้ผมสิพานะครับทุกท่านนะครับมาเบิ่งงัวนะครับก็มีอยู่สี่ตัวซ้ำนี่แหละครับอ่ะ มีอยู่สี่ตัวนะครับไม่มี นะครับอ่า แรงที่จะไปซื้อต่อนะครับก็เลี้ยงเอา เอาลูกมันเนาะเลี้ยงเอาลูกมันนะครับนะ เลี้ยงเอาลูกมันนะครับมาเป็น นะครับอ่า แม่พันธุ์ต่อไปขยายฝูงต่อไปนะครับ กินยาดีๆครับนี่ตอนนี้ตอนแรงแล้วนะครับประมาณสี่โมงครึ่งนะครับสี่โมงครึ่งนะครับพาทุกท่านมาเบิ่งงัว สี่ตัวนะครับมีซ้ำนี่นะครับก็สีเลี้ยงไปเรื่อยๆนะครับขยายฝูงไปเรื่อยๆเนาะ นะครับเลี้ยงขยายฝูงนะครับก็คือวัวต้นน้ำนะครับ วัวต้นน้ำ เลี้ยงเพื่อเอาลูกมันนะครับแต่เกิดได้ตัวเมียเขาก็ถือว่าโชคดีนะครับตัวผู้เขาก็โชคดีกันแต่ว่าตัวผู้ก็สิได้ไปต่อที่อื่นต่อนะครับเพื่อที่จะนะครับขายให้ นะครับพ่อค้า ต่อไปนะครับเพื่อที่จะเอาไป นะครับเลี้ยงต่อนะครับ สำหรับ วัวตัวผู้นะครับแต่ถ้าตัวเมียเขาก็สิเก็บไว้ นะครับเก็บไว้ เลี้ยงไว้ให้มันใหญ่แล้วก็ขยายฝูงต่อไปนะครับ เพื่อเป็นแนวทางในการนะครับเฮ็ดฟาร์มให้มัน ใหญ่ขึ้นแล้วก็มีงัวหลายขึ้นนะครับ กินหญ้าดีครับนี่สี่ตัว อากาศก็ดีครับช่วงนี้อากาศดีนะครับอากาศดี หญ้าก็พอมีกินครับปล่อย นะครับ ปล่อยหญ้าหญ้าธรรมชาติครับก็กว้างอยู่ครับอยู่ประมาณเกือบ ก็เกือบไร่นะครับอยู่นี่นะครับเกือบไร่ กินหญ้าดีครับ ก็มีแฟนๆถามมาหลายครับเรื่องการเฮ็ดคอกนะครับเฮ็ดคอกงัวนะครับว่าหมดไปหลายปานใดนะครับคอกงัวอยู่อยู่ข้างหลังนะครับบ่แม่นคอกอยู่ข้างหน้านะครับคอกอยู่ข้างหน้านั่นคือคอกเก่าครับคอกเก่า ถ้ามีงัวมากก็สิเอาไปกักไว้นั่นก่อนนะครับกักไว้ในคอกเก่าก่อนเพื่อดูอาการนะครับ ว่ามันเป็นนู่นเป็นนี่มาบ่นะครับให้มันอยู่นำคอกคอกใหม่ตัวนั้นก่อนนะครับแต่ถ้าเราได้ อ่า ก็คือว่าตรวจมาแล้วมันก็บ่มีหยังก็สิเอาคอกคอกคอกใหม่ที่เฮ็ดไว้นะครับอยู่ด้านหลังด้านหลังด้านหลังผมนี่แหละครับที่ผมยืนถ่ายอยู่ นะครับ มีแฟนๆถามมาหลายนะครับว่าเฮ็ดคอกหมดหลายปานใดก็ตอบว่าตอนนั้นเฮ็ดอยู่สาม หนึ่ง สอง สาม สามล็อกตอนนั้น เป็นเหล็กครับก็หมดอยู่ สองหมื่นห้าพัน ครับเบ็ดเสร็จ แล้วก็ต่อเพิ่มอีกนะครับหนึ่ง สอง สามล็อกก็สิอยู่ประมาณสัก สองหมื่นห้าพัน คือกันนะครับ ก็คือมีเหล็กเก่าก็เอามาเสริมแหน่มาต่อแหน่นะครับ เหล็กเก่าเอามาเสริมต่อเอาเนี่ยนะครับ เดี๋ยวผมสิพาไปเบิ่งคอกที่ต่อเติมออกไปนะครับ ยังบ่ได้ถ่ายให้แฟนๆได้เบิ่งนะครับ ว่าต่อเติมเราเป็นจั่งใดแน่นะครับ เดี๋ยวสิพาทุกท่านไปเบิ่งนะครับ เดี๋ยวดูงัวก่อนนะครับ ดูงัวกินหญ้าก่อนนะครับใครสนใจงัวก็เข้ามาเบิ่งได้เด้อครับ เด้ออยู่บ้านสำโรงครับอำเภอชุมพลบุรี จังหวัดสุรินทร์ครับก็โทรเข้ามาได้ครับ ศูนย์ แปด ห้า หนึ่ง เก้า ห้า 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 เจ็ด ครับก็อยากเบิ่งงัวหรือว่าอยากได้งัวก็มาเบิ่งเอาได้ครับเฮาก็เปิดราคาอยู่ครับ เปิดราคาอยู่ครับผม อยากได้ก็มาเบิ่งเอานะครับกับตัวหน้านั่นก็คือน้องนับตังครับน้องนับตังก็ท้องนะครับห้าเดือนส่วนตัวกลางนี่ครับ แม่ที่อ้างลึกๆนี่ครับนี่อ้างลึกๆ ตัวนี้ก็เดือนหน้าครับวันที่สิบสี่เดือนหน้าก็คลอดครับเดี๋ยวสิมาตามเบิ่งกันนะครับต่อไปก็สิมาตามตามติดชีวิตนะครับน้องน้ำเพชรนะครับตามติดชีวิตน้องน้ำเพชรเนี่ยตัวนี้ครับไกลๆกินดีอยู่ดีอยู่ครับนี่ครับกินเก่งฟางหน้าปังก็กินดีครับได้มาพ่อเฒ่าให้มาครับกินดีครับถ้าว่าพ่อเพิ่นก็ว่าให้ไปเอาอีกครับอยู่ราศีสไลครับศรีสะเกษตัวนี้วันที่สิบสี่ครับวันที่สิบสี่พฤษภาคมก็ออกครับเอามาเบิ่งตัวนี้ครับตัวนี้ผสมไปแล้วครับคิดว่าสิผ่านรอบก็เลยบ่ผ่านรอบครับรอบที่สองบ่ผ่านครับน้ำออกอีกขึ้นโคมก็คือสิเป็นสัตว์ยาวครับตัวนี้นะครับสัตว์ยาวครับเป็นสัตว์ยาวครับวัวเป็นสัตว์ยาวก็มีด้วยครับเด้อพี่น้องวัวเป็นสัตว์ยาวครับอ่าก็ศึกษาอยู่ครับเคยผสมเร็วตามกำหนดแล้วก็ผสมผสมในช่วงกลางๆก็บ่ติดผสมคิดว่าสามมื้อเราผสมก็บ่ติดอีกครับนี่ว่าสิปล่อยให้เป็นสี่มื้อนี่ครับผสมตัวนี้บ่ติดครับดีใจอยู่ว่าสิติดแต่งัวบ่มีปัญหาครับวัวไม่ได้เป็นหมันวัวไม่ได้อ่าเขาเรียกว่าบ่อ้วนบ่หยังปกติครับแต่ผสมติดยากเขาต้องจับสัตว์ให้ดีครับจับสัตว์ให้ดีหุ่นส่วนช่องตามดูงัวหรือว่าแฟนๆช่องตามดูงัวครับอยากสิฮู้เรื่องหยังหรือว่าอยากทราบข้อมูลเรื่องหยังก็พิมพ์เข้ามาใต้นะครับใต้คลิปนี้ได้เลยผมสิได้ทำอันคลิปให้นะครับเชื่องครับงัวอยู่นี่เชื่องครับเชื่องสุโตครับฮู้ว่าสิอยากอยากหยอกหยอกมันบ่นะครับงัวอยู่นี่นะครับตัวนี้ก็เปิดขึ้นกันครับเปิดขึ้นกันนะครับดูไหลดูไหลดูครับเปิดขึ้นกันครับดูใส่ถุงเท้าสีขาวครับสีคู่ครับผมอ่า สูง สูงคือจีร้อยสามสิบหกบวกครับสามสิบหกบวก ร้อยร้อยสามสิบหกบวกเนาะตัวนี้เนาะนะครับ ตัวนี้ น้องหมูตุ๋นครับเป็น เอฟ หนึ่ง ครับแต่ถ้าในใบก็สิ ภาษาอังกฤษเนาะแต่ผมสิอ่านแบบภาษาลาวๆเนาะหำโตงครับ <laughs> มันหำจึงได้มันตัวเมีย นะครับ ตัวนี้ เอฟ หนึ่ง ครับสนใจก็ติดต่อมาได้เด้อพ่อแม่พี่น้องนะครับ ดูเชื่องครับเชื่องตัวนี้เชื่องนะครับคู่หางยาวนะครับ ท้าย ท้ายสูงครับโด่งเลยทีเดียวนะครับ เอฟ หนึ่ง มีถุงเท้าสีขาว งัวเข้าสองปีแล้วนะครับนะ สองปีนะครับ สองปีสีสวยครับ ตัวนี้ ผมให้เบิ่งต่อ ก็ปล่อยกินหญ้าครับก็บ่ได้เอาเข้าเร็วครับก็สิ นี่แล้วหาโมงครับหาโมง หาโมงค่อยเอาเข้า นะครับเชื่องดีครับ มามาดูกินยาดีครับ อ่าสองตัวนี้ สองตัวนี้เด้อพ่อแม่พี่น้อง สนใจก็อยากได้งัวก็มาเบิ่งฟาร์มก็ได้ครับอยากเห็นตัวจริงครับอยากเห็นตัวจริงก็มาเบิ่งได้นะครับงัวสวยครับอยู่ฟาร์มนี่ มีงัวมีงัวไทยก็มีครับนู้นสีขาวฝั่งนู้น เห็นบ่ครับเป็นสัตว์ยาวอยู่ครับตัวนี้ นะครับขึ้นหัวท้องแล้วก็อย่าคิดว่ามันอันขึ้นนะครับบ่แม่นครับ โค้มหัวลูกโค้มหยังครับก็ประมาณนั้นแหละนะครับตัวนี้ครับ ตัวนี้ตัวนี้ท้อง ตัวนี้เปิดบ่ก็ เอาไว้ก่อนครับตัวนี้ครับอยากเปิดอยู่ครับ น้องน้ำเพชร นะครับ สิบสี่ออกอยากเห็นลูกมันครับอยากเห็นลูกนะครับ อยากอยากเห็นลูก เอ่อผู้ใดสนใจก็ อยากได้งัวก็โทรมาได้ครับโทรมาได้ศูนย์ แปด ห้า หนึ่ง เก้า ห้า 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 เจ็ดครับ ตัวนี้เปิดอยู่ครับเปิดอยู่ครับตัวนี้ เอ่อ เดี๋ยวผมสิ เดี๋ยว คอนเทนต์ต่อไปผมสิถ่ายอันคลิปคอกงัวที่เฮ็ดต่อเติมมาเด้อครับเด้อที่พ่อแม่พี่น้องได้ถามไว้หลายอยู่ครับนะ ว่าใส่เหล็กมันเป็นจั่งใดขึ้นสนิมบ่จั่งใดนะครับนะ นี่ครับก็เลี้ยงปล่อยไว้จั่งซี้แหละครับนี่ปล่อยไว้จั่งซี้ครับ มื้อใดแบบ บ่ยากก็ปล่อยออกให้มัน มื้อใดอั่นยากยากก็ปล่อยออกให้มันครับมื้อใดยากก็ปล่อยให้มันกินหญ้าอยู่ในนี้ครับมื้อใดบ่ได้ยากก็ เอาไว้นำคอกก็เลี้ยงนำคอก เดี๋ยวเราไปดูขาวต่อครับ ดูขาวต่อ ช่วงนี้ราคางัวแพงบ่ผมว่าก็บ่ค่อยแพงบ่ค่อยถูกปานใดครับราคาทรงๆครับ ราคาทรงๆนะครับ ราคาทรงๆถ้าอยากได้งัวที่มัน ตามใจเราอยากเห็นโตอยากเห็นหยังก็ไปตลาดเลยครับตลาดผมว่าดีครับดีไปตลาด ถ้าสิซื้อต่อตามในห้อยนำบ้านจั่งซี้ก็โอเคครับมันใกล้แต่ว่า ราคาก็สิแพงแหน่เพราะว่า เราไปตลาดมันก็สิมีหลายราคาเนาะหลายราคาหลายอย่างเนาะนะครับอ่ะตัวนี้ ตัวนี้ถามว่าเปิดบ่ก็เปิดคือกันครับนะโทรมาได้ครับโทรมาได้ แต่ใจจริงก็อยากเก็บไว้เป็นอันนี้ลูกคอกครับลูกคอกแม่มันขายไปนานแล้วครับตัวนี้ลูกคอกครับ ตัวนี้ลูกคอกอ่าลูกคอก อ่ะ ยังไงก็ฝาก แฟนๆช่องตามดูวัวนะครับหุ้นส่วนช่องตามดูวัวนะครับ ที่เคารพรักอย่าลืมกดกระดิ่งและกดติดตามให้กับช่องตามดูวัวของเราด้วยนะครับวันนี้วันว่างก็เลยมาถ่ายวัวดูเล่นๆเนาะคิดถึงคิดฮอดครับก็เลยเข้ามาถ่าย คลิปนี้ให้พ่อพี่น้องได้เบิ่งอยากสิทราบข้อมูลหรือว่าความรู้เรื่องหยังก็ ใต้คลิปได้เลยครับเขียนมาใต้คลิปพิมพ์มาใต้คลิปนะครับผมก็สิ ได้สร้างคอนเทนต์นั้นขึ้นมานะครับอย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกดติดตามให้กับเราด้วยนะครับช่องตามดูวัวนะครับสำหรับหุ้นส่วนแล้วก็แฟนๆช่อง ตามดูวัว ไงก็ขอฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ